โอ้เจ้าดอกจำปีน้องเป็นเทพีประจำบ้านนา เธอสวยดุจ นางฟ้าอยากรู้แก้วตาเจ้าน้ำเรียงเสียงไร
พี่น้องทั้งหลาย อันดับต่อไปนี้จะเป็นการสัมภาษณ์เทพีประจำเดือน
ขอเชิญครับขอเชิญขอเชิญโอ้ยบ่ได้เคยยินเทื่อเด้อกันว่า งานสัมภาษณ์ประจำเดือนอีหยังนี่มันแม่นบ่คุณเทพรผมบ่ได้ยินเทื่อเด้
ผมก็ว่าจังซั่นล่ะครับพัดจะเกิดมาบ่เคยได้ยินบอกว่างานประจำเดือนจังเทื่อแม่นบ่ดาวบ้านดอน
มาโหไปแต่อย่างหัวตาตะกระดอกกระเดียเลยตั้งแต่เกิดมายังบ่เคยได้ยินจักเทื่อได้ผมก็ได้มันแม่นบ่คุณศักดิ์สยาม
ผมก็ว่าจังซั่นล่ะครับดาวบันดอนมันบ่แม่นดอกครับคุณพี่เทพบุตรลองเว้าใหม่อีกจักเทื่อเบิ่งก่อนนะ
โอ้โอ้ขอโทษนะครับเทพีประจำปี
ขอเชิญครับขอเชิญ ยับปะนี่แน่น้องลาให้อ้ายถามแหน่ บ้านเจ้านั้นอยู่ไสมาคืองามแท้เจ้าซื้อหยัง
น้องซื่อศรีวิไลตัวละอาย
งานวัดจัดประกวดเทพีอันดับหนึ่งก็มีนางสาวศรีวิไล บ้านเกิดเมืองนอนนั้นอยู่ไส ตอบหน่อยได้ไหมแม่ขวัญใจคนจน อ้ายขอถามเจ้าอีกแน่บ้านน่ะเจ้าอยู่ไสมาคือผู้งามแต่ฮืออยู่ไกลหรือไกลน้องลา
บ้านน้องอยู่บ้านตุบลูบบ้านตูบต่อตูบนั่นแล้วอาย
โอ้แม่ชอจำปายิ้มหน่อยการดาอย่าทำหน้าคือถ้วยปน อาหารจะชอบยังหน้ามนบอกพี่สักคนพอพี่สนคิ้วโกง อาหารจำพวกของข้าวนะเจ้ามักหยังบอกอ้ายคักๆเบิ่งกันนะน้องแก้ว
ที่มักที่สุดก็คือหมกฮวกค่ะ
จำพวกของหวานนั่นเด้เจ้ามักหยังหลายก็มู
โอ้ยอ้ายนี่จะแม่นเบาลำลีลำไล่ของหวานที่น้องมักที่สุดก็คือข้าวหลัดสร้างฮะ
โอ้แม่ชอมาไฟทาแป้งอันใดมาแก้มแดงองตรง เห็นน้องใจพี่ต้องพะวงบอกหน่อยคิ้วคงแม่อนงปากแดง เดี๋ยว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 อย่าเฝ้าไปไรแม่ล่ะอย่าเฝ้าไปให้อ้ายถามอีกแน่จังหน่อยเจ้าท่าแป้งอีหยังมาคือหน้าขาวจูนพูนเป็นตะหักเถอะ
น้องทาแป้งสิงคโปร์หน้าจังขาว
ปากเจ้าไปกินหยังมาคือแดงเป็นตะหักตะหักแท้
บ่แดงจังใด ข่อยสิกิน
กินหยังล่ะบ่ต้องอายแล้วบอกอ้ายโลด
อันข่อยกินลาบเลียดมาใหม่ๆแหม